โอเคครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำชาครับ เพิ่มความไหลลื่น ในการ ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย แห้งแห้งแรง เก็บผัก แก้มเนาะ วัดเกษตร โอ้ มาเป็นงาเลย ครับฝนลิ้นฝนลิ้นฝนลิ้นพี่น้องเอ้ย ฝนฝนตกฝนลิ้นโอ้ยเปียกหมดเลยเนาะโทรศัพท์ไป สวัสดีครับนายทำเล่นกินเที่ยวครับ ครับวันนี้เวลา บ่ายสองครึ่งเนาะครับเนาะ กับบรรยากาศฝนลิ่นๆครับพี่น้องครับนี่ฝนลิ่นครับเนาะ มาวันนี้ก็ วันอาทิตย์เนาะ ก็โอเคอยู่ครับฝนลิ่นเนาะเดี๋ยวเข้าก็โน่น จากสีเขียวเป็นสีสีน้ำตาลแล้วครับ ก็โอเคครับดีดีอยู่ครับที่ฝนตกฝนลิ่นลงมาเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ผมก็สิมี เมนูเนาะ เมนูหนึ่งครับ ยำหอยนางรมครับ คือว่า ผมซื้อมาเป็นชุดครับ ซื้อมาจาก เอ่อแคทวันครับมินิมาร์ท แคทวันอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ชุดละเก้าสิบห้าบาทครับผมว่าได้สาม สามกระปุกผมผมว่ามันโอเคอยู่ครับราคานี่ เดี๋ยว รอติดรอติดตามครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับเด้อ สวัสดีทุกคนนะครับ อ้าว นี่ครับ หอยนางรม ยำหอยนางรมครับชุดละ เก้าสิบห้าบาทครับพี่น้อง น้ำจิ้มเขาก็เฮ็ดมาให้พร้อมเนาะ โอเค นี่หอมเจียวครับ หอมเจียว อะไรเนี่ยเออพริกเผาครับพริกเผา อ้าวน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ตามด้วยน้ำจิ้ม หวาน ประมาณนั้น ยำ รอสักครู่ครับ ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ มันตั้งอยู่ในโต๊ะมันกระดุกกระดิก นี่มีอันนี้มานำผักกระเฉด แต่ผมก็ไปเก็บมาเพิ่มอีกจักหน่อยครับ นี่ ปลอดสารครับ ปลูกอยู่บ้าน นี่อันนี้เอาไว้ก่อน สามกล่องเอ๊ พูดถึงว่าคัน นี่ราคา เก้าสิบห้าบาทนี่ ปกตินี่ถ้าเป็นผมไปซื้ออยู่ในไอ้บิ๊กซีโลตัสนี่ มันสิตลับละประมาณสี่สิบบาทมันสิหลายกว่านี้ เขาก็ลดหลั่นลงมาเนาะ นี่ตลับที่สอง อ่านี่จิ้มเลยโอ้ความความความโอ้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  หอมเนาะครับเนาะ นี่ครับ หอมเจียว ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ว้าว นี่ครับ ใส่ไปเลยครับน้ำจิ้มหวานเองไปครับ พริกเผาครับ ขาดไม่ได้ครับ ผมว่ามันขาดอยู่อย่างหนึ่งครับคือตะไคร้ ครับ ขาดตะไคร้ครับผมว่า โอเคครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำชาครับ เพิ่มความไหลลื่น ในการ เคี้ยวครับ โอ้ น้ำชา ฟองหลายผลครับ ตั้งไปก่อน เดี๋ยวเรามาชิม สักเล็กหน่อยครับ เดี๋ยว นี่ครับโอ้โอ้กล่อง หวานหอมเจียวครับ อืม หอมเจียวหวาน ครับ ครับ ล้างคอ ล้างคอด้วยน้ำซ่านะครับ ลองซื้อมารีวิวเบิ่งเนาะครับเนาะ แคทวันครับ แต่ผมบ่ฮู้ว่าจังหวัดอื่นสิมีมินิมาร์ทแคทวันบ่เนาะ แล้ว เรามาชิมกันดูครับ อืม เดี๋ยวก่อนอื่นก็ อืม ผมว่าจะซื้อมาสองกล่อง เก้าสิบห้าบาท กล่องเขาสิลดลันลงเนาะพี่น้อง อืม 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 แซ่บหลาย อืม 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 โอเคครับ อ่ะเกี่ยงเลย เอาเป็นว่าราคานี่ ผมก็บ่ฮู้กันเด้อแต่ก็คือว่าแซ่บอยู่ครับโอเคครับ จะ บ่ได้มักรสจัดแหน่จักหน่อยเออ ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยครับ สำหรับราคานี่ผมก็ว่า โอเคหรอกครับ แต่สำหรับผมว่าก็อยากแพงเป็นนิดนึง เพราะว่า สำหรับเขาเฮ็ดมามันหน่อย พอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ บ๊ายบาย